ปลาแดกแจ่วปลาแดกคุยรส
แจ่วปลาแดกคุณแหม่มคนตำ ส่วนนครพนมนะนี่
งัดเลย
นัด
ยัด
ไก่แบบ เป็นไงใบมะขามใบมะขามจัดเต็มเลย กินทั้งบ้านอ่ะ
ลาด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  โอ้ย
โอ้ย
ไก่สองตัวเลยทีละ
ใบมะขามใบมะขามจัดเต็มเลย กินทั้งบ้านอ่ะ
ลาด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  นี่ที่เด็ดมาดูเนี่ย
ไหน
นี่ที่เด็ดนี่มันอยู่นี่นี่นี่
ที่แม่เธอตัวมันว่าแต่น้อย
นี่ ที่เด็ดเนี่ย
หมดยังว้าย
นี่บ่
ส่วนนั้นเบิ่งบอกขามดิล่ะบอกขาม
เกี่ยมอะไร
เป็นไง สมใจอยากบอกคุ้ณสามี
โอ ยอากาศ ร่มเย็นๆเดี๋ยวโซนน้อนๆนะ
โอ ยตับไตใส่พุง
เอาแม่ เบิ่งเด้อบีคอนี่เอาแม่เอาอย่างก่อนเอากินบ่เอาตับบ่
เธอลอง เอาแม่ ขึ้นว่ะ
แม่บ่กินดอกคือสิบ่กินดอกเนาะ
มากับย่า
เอาคือดีจะเอาให้แม่โอ้ย
เอา เย็นหวานนี่ที่รักมานี่มาดูเนี่ย อันนั้นเรากินไปแล้ว นี่เธอมาเบิ่งนี่ว้าย
โอ
นี้่
ยเนื้อ
ความจุยซี่ โอ้จริงๆบ่ต้องจิ้มก็ได้เด้ ปลาแดกแจ่วปลาแดกคุยรส
แจ่วปลาแดกคุณแหม่มคนตำ ส่วนนครพนมนะนี่
งัดเลย
นัด
ยัด
ไก่แบบ เป็นไง
สมอยากเนาะหำ
ฟินมาก
สมอยากเด้โทรบอกเมียว่าที่รักเขาอยากกินต้มไก่บ้านมาสั่น
เรื่องจิ้มเจ้าก็ได้แบบ
เอาเนาะ
เบิ่งเยอะหน่อยกินตับ
ไปไหนคือกึดๆดีแท้ตับเลื่อน
อืม
ปกตินะตับถ้ามันไม่ใหญ่ต่ำอ่ะแล้วสิมักเอาตับมาปนตับพอมันมีหน่อย เลย กินโปมเถอะเนาะใส่เข่าแน่ โอ้
อืม
เป็นไก่หนุ่มไก่บ้านหนุ่ม
แม่นไก่
มา
เนื้อบ่เหนียวเลย
แบบว่านมแห้ง อร่อยมาก
หลุด
น้ำลายแตกเนาะ
เกือบ เอาไปแม่มาอื้อมา
เอาอย่าง
ขาฉันเดจงขาไว้ให้ฉันแน่ เอาขามันคือเสียตัวนั้นถ้ากินไปสองขาแล้วบ่
ตาย
เนี่ย
ขาเดียวดิ
ต่ำมันเอาไปหา
บ่
พูดพลอยแท้ว้าว
อย่าเพิ่งจิ้มอย่าเพิ่งจิ้ม
อย่าเพิ่งจิ้มใช่ไหม
นะ
ฟาดถูก
อื
เป็นไงคะเพื่อน
มฝีมือเนาะ
หลุดออกจาก
เป็นไง
น่อง
แซ่บไม่ต้องจิ้มแจ่วก็ได้แซ่บ กะเพรา
ข้าวเหนียว มาแม่เอาขาได้แม่เอาขาได้แม่กินปีกดิ
น้ำเขาสวย
เดี๋ยวนี้ละ
ขากันยังดิ
อื
โอ้ดีแต่เนาะโอ้โอ้
ม
โอ้โอ้โอ้เอา
แค่นี้บ่
อืม
น้ำซุปอร่อยมาก
แซ่บแม่ง
หูเจ้าคือเฮ็ดบาปข่อยแท้ หึ หูเจ้าคือเฮ็ดบาปข่อยแท้มันเป็นจั่งใด
มือกล่องอยากเนี่ย
หาสู่
อืม
ไม่แห้งขนาด
บ่วันนั้นแล้วบ่เพื่อน
อืม
อ้าวบ่จุเจ้าติ บ่จุเจ้าก็แซ่บบ่
แซ่บ
แล้วดูนะนี่ คือต้มสองตัวจุกๆแบบว่าอย่างนี้เลย
ว่างเลยนะบ่มีหัว
นั่งกัน ผู้สีเดินอยู่
นั่ง
อุ้ย
อืม
แซ่บแท้น้ำ
เว้ยนี่เด้ก็ได้กินอยู่
ใส่ นี่เด้
มันปึกเลยล่ะ
โอ้ยน้ำ
ระวังกินฝือ
สุดยอดเลยเอา
มันปึกได้บักล่ะ
เอาอีกบ่แม่
ปึกกับปึกวะ
อืม
เบิ่งอยู่ละเบิ่ง อืม
อันนี้คือกึ๋นแล้วก็
อืม
ให้กินพี่แหม่ม
ตับไตไส้พุง
อาหารมีจานรองเนาะ
ขอตับ
ตับ
บ่ต้องจานหลอกจานรองดอก
เคี่ยวเดี๋ยวเลย
อันเอาจริงๆกินแบบว่าขี้เต๋อเนาะมันก็
อืม อืม
อืม
วิจารณ์ร่องละเนาะ
บอกกินแบบบ้านๆ
บ้านบ้าน
<laughs> บ้านใดเขาว่ากินเอาเนี่ย
บ้านใดก็พากินอันนี้
ผมชาบัวแบง
อืมอ่ะกินกันเถอะแซ่บเนาะ
อืมแซ่บ มันจำเจียวนะ
ตูด <laughs> ตูด้
โอ
อ่า
แม่มันแมนอยู่บอกเขาบอกว่ากินตูดแล้วมันเคี้ยว
อืม ฮะยังเกาะยังเกาะยัง
แมนอยู่บอก
ไม่เที่ยว
เกาะ
กินตูดไก่แล้วมันเคี้ยว
บ่
อืมของเสียบเขาบ่ให้กิน
อ๋อ เคี้ยวเลยแบบนี้
เคี่ยวเลย <laughs> แม่เคี่ยวอีบ่แม่
เอามาจังว่า
เคี้ยวอยู่บ่แม่
แซ่บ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  น้ำต้มแซ่บแม่
โอ้ยแต่
โอ้ยเบิ่งเนี่ยดึงออกนิดเดียวหลุดหลอนมันเออ
อืม
เพราะมันเปื่อยไงไก่มันตัวพอดีไก่
สมไปเลย
โอ้
นุ่ม
อืม
นี่สิกินพวกหมากมัน
อืม
กันนี้แหละเวลาอยู่กับ
แม่เครื่องในไหม
KFC แล้วแบบว่าญาติกันกินบางนี้นะพี่เนาะ
อืม
มัน
เบื้องหน้าพี่น้องแบบว่าเขากินกันอย่างนี้นะกินกันแบบบรรยากาศบ้านๆบรรยากาศร่มไม่ค่อยค่ะหลังบ้านแนวนี้เนอะ
อากาศหนาวเลยเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเจ้าของเด้อ
อากาศหนาวแล้ว
เบ้ยหนังพี่น้องลูกชายบ่กินเด้เพิ่นไดเอทเพิ่น เอามาให้แม่นี่ล่ะของมัก
แม่เอาแจวบ่ เอาแจวไหม
อืม
จุแจว
ใช่ก็เจียวแมงดาเป็นไงสุดยอด
อืม
เออ
เดี๋ยวให้ พี่แจวของใดพี่
อืม
เอาปนแมงดา
คุณของเราแสบนะ
ปลาแดกบ่ไปใส่ละ
อืม
นี่แจ่วตัวนี้นี่
อ๋อเหรอโอเค
อืม
ก็ลงมา
อืม
จะปนอันนี้ได้เปล่าเด้อที่มืออ่ะ
ไม่
นิดเดียวอ่ะไม่ได้หลายจะได้
อืม นั่งนิดเดียวว่า
อืม คุยเจ้าอันนี้เจ้า
อย่าง
อือหือ
แจวแมงดาบ่ตัวนี้
เลิศ
เลิศ
อืม
เลิศมาก
หืมหอมแมงดาห่อยๆอ่ะ
อืม
หอมเหมือนหอย
เอาไม่เอายังเอาสินได้
บ่แม่เสียวขาเพิ่นแนมเห็นขาอยู่
โอ้ยเอาสันนะ
อืม
เอามา
อย่างนี้นวลกันเอาโคกนี่ไป
ให้ยายนวลซะเพราะว่า
โอ้
เฮา
ปีกก็มีเลย
อืม
ย
มักปีกมันบ่
ทั้งขาทั้งปีกเลยมัก
เอาหนัง
คนละขาพอดี
บ่ได้มักอกเด้อบ่ได้มักอกเด้อ
จะมาอูจะกินไปเที่ยวติแม่
อ่าจะมักอกจะได้เอ็ดเด้
อืม
กัดเบิ้ง
อืมคนราคาพอดี
อืม
อือหือ
โอ้โหย จะแสบเนาะ
ยายนวลจังคักเด้อยายนวล
วัด ได้นี่
อืม
ไก่ตัวนี้มีคนเอามันยัง
เอาหมดละแล้วปีกมันเนี่ย
แม่จะบ่ได้กินเด้อไก่เป็นโตกินแต่โครงไก่
อือหื อ
หูบอสมัยต่ำอยู่บ้าน ต่ำตรงได้กินเวลาอันข้าเจ้าอันนั้นไหมข้าเจ้าเฮ็ดหยังก็
มีงานเนาะ
มีงาน
งาน
มีงานแล้ว
ผู้แขนบ่
ก็หยังก็เฮ้อ เวลาอันบุญอันแม่เมืองแบบไอ้เวลา เขาเจ้าถึงเบิ่งว่าฝนดีบ่น่ะนะ
อืมอ่า
เลี้ยงเจ้าปู่
อืมอืม รักบ้าน
ต้องได้กินเวลาได้กินต้มไก่บ้านหรือไก่เป็นตัวต้องในตอนที่เลี้ยงเจ้าปู่นั่นล่ะ
เลี้ยงเจ้าปู เลี้ยงบ้าน
เรื่องบ้าน
มาเบิ่งว่าฝนมันสิดีบ่ปีนี้เขาสิแล้งเขาสินั่นสินี่บ่จั่งซี้นะเนี่ยไก่แบบเนี้ยต้มเลี้ยงเจ้าปู่
อืม
จ้าบ่
แล้วเพิ่นสิมาเบิ่งตรงคอไก่ฮอดหัวไก่นี่ว่าหม้องมันสิเป็นสามงามนะว่า
อืม
ปีนี้ฝนดีบ่หยังซี้นะ
แล้วเป็นอีหลีบ่
เป็นอีหลีตามเขาเจ้าบอกเลย
บ่
อืมฟินฟิน
แม่น
อ๋อ
ตรงไหนไม่รู้อะมันน่าจะตัดออกแล้ว
อืม
ที่รักเธอจะลอกหนังออกเนาะ
อืม
ฉันบ่กินหนัง ผมบ่กินหนังครับ
แม่ไม่ในแม่น้ำซุปเนี่ย
มีแห้งเนาะแม่
โอ้ยแม่ครับ
เนาะ
หอมบอกไก่ขามมันบอกขามยังบอกขาม
ใบมะขาม
เอาขามดิบ
ใบบอกขาม
มันสมอร่อยๆนะ
กับใบบักขาม
กับใบบอกขาม
สมแบบ บ่อันนั้นนะมันสมแซ่บอ่ะ
บ่ได้ขมเป็นตาสร้างสมแซ่บพอดีเนาะ
เอาปีกอยู่น่ะ
เอาแล้วเอาไปกินมื้ออื่นดีกว่า
นะ
อืม
ไปกินมื้ออื่นได้ไหมสัน
ไก่สองตัวนี้ได้กินสองคาบนะ
อืม
มื้ออื่นเช้าเท่าไหร่ก็กินไปโรงเรียนนั่นแหละเนาะ
เออกินกับหลาน
อืม
เอ้า
ก่อนหลานไปโรงเรียน
ถ้ากันกินศาสนาข่อยก็น้ำลายแตกน้ำข่อยไทยก็ได้
ผู้ชายบ่ได้กินจ้ะ
เพราะว่ากินไม่ได้เพราะว่าไก่
ผู้ไทยให้กินกับพ่อแล้ว
แค่นี้กินก็พอเนาะ
อืม
ไปละจ้า มา
อื
ก็ส่งท้ายก่อนที่รัก
ม
สดน้ำกก
เดี๋ยว
เอ้ย
อืมไม่ห้าง
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
ผมอยาก
ผมอยากคักเนาะแต่เอาไง อันนี้คือ
มื้อหน้าสิเฮ็ดไก่หันแจ่ว
ล้างบาตรเห็นปะ
อบแล้วนะอบนี่ก็ได้นี่ของเรานี่นี่เตาอบเนี่ย